สวัสดีขวัญข้าวข้าวขวัญ พ่อกำลังจะขับรถไปทำงานนะครับเจออะไรอยู่กลางถนนเห็นไหมเอ่ย ให้สังเกตเห็นไหม เห็นอะไรอยู่กลางถนนไหมครับเดี๋ยวพ่อซูมเข้าไปดูนะครับ นี่ ตัวอะไรอยู่กลางถนนเอ่ย ข้าวหอม พี่ขวัญเนี่ยเรียนไปแล้วเกี่ยวกับปูนะลูก ข้าวหอมกำลังเรียนใช่ไหม ดูสิลูกมันมีกี่ขาเดี๋ยวพ่อจะ เดี๋ยวพ่อจะวนรอบให้ดูนะ ดูนะครับมันมีตาหรือเปล่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าปูนาปูนา ปูนาขาเกอ่ะ เดี๋ยวพ่อวนให้ดูนะสังเกตดูซิว่ามีกี่ขานะครับ เอามุมบนก่อนนะ นี่นะ มุมบนเห็นไหม มุมบนมีกี่ขาลูก เอามาด้านหน้ามันด้านหน้ามัน ด้านหน้า กี่ขาคะ ในด้านข้างข้างซ้าย หมุนหมุนตามหมุนตามกลัว ด้านซ้ายกี่ขาคะ ดูคลิปนี้ซ้ำๆนะลูก เดี๋ยวพ่อจะถามเย็นนี้นะคะ